สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ทั้งคุณและโทษของโลกนะ มาหลายคนเนี่ยเวลามาศึกษาธรรมะนะศึกษาแบบ บางทีเรียนทฤษฎีเยอะแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจ หรือว่าบางทีเชื่อมั่นตัวเองมากเลย จนถึงขนาดมากเกินไปก็มี แต่ว่าถ้าเราตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังแล้วเนี่ยนะเหมือนจะหักหานนะเพื่อจะให้รู้ธรรมะให้ได้บรรลุธรรมไม่ได้ แต่บางทีมันเข้าทางกิเลสตัณหา นะเพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ยมันเข้าทางตัณหา เลยทำให้ปฏิบัติธรรมด้วยตัณหา บางทีมันเข้าทางสุดโต่งสองทางเลยโดยเฉพาะทางทรมานตัวเอง นะเช่น อดกินอดนอน นะ ปฏิบัติตลอดเวลา สุดท้ายมันกลายเป็นการเพ่งสติก็มี เป็นการบังคับกายมากเกินไปก็มีกลายเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยาไป โดยตกเข้าไปในทางสุดโต่งสองทางที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ว่าไม่ควรทำไม่ควรดำเนินไป แต่ให้นะดำเนินอยู่บนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะ ซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าต้องเป็นอริยมรรคมีองค์8ประการ แล้วแก่นสำคัญของอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยที่จะพาดำเนินไปนะสู่มรรคผลนิพพานก็คือสัมมาสตินะ ไปดูนะครับในเนื้อหาที่อยู่ในพระไตรปิฎก ว่าสัมมาสตินี้สำคัญอย่างไรก็เรียกว่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงนะกับ ส่วนอื่นๆในอริยมรรค8ทั้งนั้นเลย จะประกอบด้วยสัมมาสตินะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องหมดในสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ จะมีองค์ประกอบของสัมมาสติก็ไม่เกี่ยวข้องตลอดเลย เพราะฉะนั้นจึงมีหมวดธรรมหนึ่งที่เรียกว่าสติปัฏฐาน4เนี่ย แต่เป็นหมวดธรรมที่สำคัญมาก นะจนพุทธเจ้าเนี่ยแสดงไว้ว่าเป็นทางสายเอกเพียงสายเดียวที่ นะเข้าถึงนะครับอริยสัจธรรมเนี่ย นะก็คือสติปัฏฐาน4ก็คือการฝึกสติ ให้อยู่ในที่ตั้งทั้ง4คือกายเวทนาจิตธรรม นะเพราะฉะนั้นการฝึกสติในกายก็คือการมีสติรู้ตัวอยู่บ่อยๆนะอยู่เสมอๆนะในการเคลื่อนไหวเนี่ยพูดอยู่ปากขยับเคลื่อนไหวนะหันซ้ายแลขวาเนี่ยเคลื่อนไหวรู้ตัวก้มหน้าเงยหน้ารู้ตัว คำว่ารู้ตัว นะก็คือประกอบด้วยสติเมื่อรู้ตัวมีสติอยู่ในกายเนี่ยปัญญามันก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงความแปรปรวนนะครับความเคลื่อนไหวนะความที่ไม่ใช่ตัวตนที่การประกอบกันขึ้นของธาตุนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็จะมองเห็นว่าเนี่ย นะกาย นะครับก็มีความเป็นไตรลักษณ์ เวทนาความรู้สึกก็เหมือนกัน นะขณะที่นะเรา ทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันนะ สังเกตว่าเดี๋ยวเกิดความรู้สึกสุขบ้างเดี๋ยวเกิดความรู้สึกทุกข์บ้างเกิดความรู้สึกเฉยๆบ้าง นะมีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันบังคับไม่ได้ เห็นมันเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย นี่คือสติในฐานเวทนา นะส่วนสติในจิตก็แบบว่า บางทีเราก็เห็นจิตเรา นะเดี๋ยวก็ดี นะเดี๋ยวจิตเราเดี๋ยวก็ร้าย เพราะอะไรครับว่ามันมีสิ่งที่มาประกอบกับจิต นะถ้าเป็นกุศลประกอบกับจิต มันก็ดี นะ ถ้าอกุศลมาประกอบกับจิตมันก็ร้ายซึ่งความรู้สึกของจิตดีจิตร้ายก็คืออาการที่จิตมันรู้สึกว่ามันโปร่งสว่างฉลาดนะหรือว่ามีลักษณะของจิตตกอับทึบ หดหู่เศร้าหมอง ในลักษณะแบบนี้คือจิตดีจิตร้ายซึ่งมันก็เข้าข่ายความเป็นไตรลักษณ์ความไม่เที่ยง ความแปรปรวนนะความที่มันบังคับเอาไม่ได้แล้วแต่ว่าอะไรมาประกอบกับมัน นะถ้าเป็นกุศลประกอบกับมันเราก็เรียกว่าจิตดี นะถ้าอกุศลมาประกอบมันก็เป็นจิตร้าย เราก็เห็นสิ่งที่เป็นกุศลอกุศล ด้วยไหมเพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานนะครับในฐานจิตก็เห็นจิตดีจิตร้ายนี่แหละ แล้วก็การเจริญสติปัฏฐาน4ในฐานธรรมก็เห็นกุศลอกุศลหรือธรรมที่เป็นกลางๆนี่แหละนะเข้ามาประกอบร่วมกับจิต แต่เราเห็นอย่างเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นฐานกายเวทนาจิตธรรมว่ามันมีความเป็นไตรลักษณ์มันมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนไปนะมันเป็นสิ่งที่บังคับบัญชาเอาดังใจไม่ได้นะมันเกิดมาจากเหตุปัจจัย นะว่าเพราะสิ่งนี้เกิดนะสิ่งนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้ไม่เกิดสิ่งนี้จึงไม่เกิดนะเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไป นะก็เรียกว่ามันเป็นธรรมดานะของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง วันชีวิตเราจึงกลายเป็นการเรียนรู้ไง นะเราต้องการให้จิตเราดีตลอดเวลาก็ไม่ได้ นะจะไม่ต้องการจิตร้ายก็ไม่ได้ นะจะให้จิตเรานะเป็นกุศลตลอดเวลาก็ไม่ได้นะจะให้มัน ไม่มีอกุศลเลยก็ไม่ได้นะเพราะอะไรครับเพราะเราเรียนรู้อยู่ นะเรายังเป็นเสขบุคคลคือเราเรียนรู้อยู่เราไม่ใช่พระอรหันต์ พระอรหันต์เนี่ยเมื่อ จิตนะครับสิ้นกิเลสนะก็บอกว่ากิเลสมันครอบงำจิตใจไม่ได้ จิตของท่านก็จะประกอบด้วยอกุศลไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็ท่านก็สิ้น ราคะโลภะโทสะโมหะในจิต แต่ถ้าเป็นปุถุชนหรือแม้แต่เป็นพระเสขบุคคลพระอริยบุคคลขั้นต้นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีเนี่ย ยังต้องฝึกตัวเองต่อไป นะเพราะอะไรเพราะว่า จิตมันก็เป็นลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวประกอบด้วยกุศลประกอบด้วยอกุศลเพราะมันยังมีเชื้ออยู่นะกิเลสมันยังมีโอกาสที่เข้ามานะประกอบร่วมกับจิตอยู่ธรรมะก็มีโอกาสที่มาประกอบร่วมกับจิตอยู่ พูดง่ายๆคือการรบระหว่างกิเลสกับธรรมะเนี่ยมันยังไม่จบ นะการรบจบจริงๆเนี่ยมันต้องไปจบที่อรหัตผล นะเมื่อหักโค่นกิเลสหัวโจกอ่ะคือเจ้าอวิชชาสิ้น นะมันศึกในสังสารวัฏนี้ก็จบสิ้นลง นะก็คือหักโค่นเจ้าอวิชชาได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะตัวบัญชาการใหญ่คืออวิชชายังมีอยู่ นะอย่างพระโสดาบันเนี่ยนะก็แค่ทำลายเขาเรียกว่าลูกสมุนแล้วกันนะกระจิบกระจ้อยของอวิชชาเนี่ยก็คือสักกายทิฏฐิ ศีลพัตตปรามาสและวิจิกิจฉา นะพระสกิทาคามีนะนอกจากจะทำลายนะครับ สังโยชน์3เบื้องต้นแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ราคะและโทสะเนี่ยอ่อนกำลังลง นะส่วนพระอนาคามีก็ทำลายสังโยชน์5เลย นะก็คือทำลายสังโยชน์3ไปแล้วก็ยังทำลายราคะโทสะ นะครับให้หมดสิ้นไปอีก ก็พระอนาคามีก็ยังมีกิเลสสังโยชน์เบื้องสูง5นะที่จะต้องไปทำลายไปละ นะจนกว่าจะทำสำเร็จก็ศึกใหญ่ก็จะจบ ศึกนี้ชนะกิเลสนะอย่างเบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นมันเหมือนการรบนะ การรบในพื้นที่ของจิตนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจิตใคร ที่มีธรรมะเข้มแข็งแข็งแรงนะก็จะสามารถมีศีลมีธรรมที่สามารถปกป้องคุ้มครองให้ตัวเองเนี่ยนะมันทุกข์น้อย น้อยลงน้อยลงนะละบาปสั่งสมบุญนะได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็สามารถรู้เส้นทางที่จะไปสู่โลกุตตรธรรมอริยสัจธรรมมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นเป้าหมายนะสำหรับผู้ที่จะศึกษาธรรมะเนี่ยนับตั้งแต่ปุถุชนเลย ซึ่งก็คือเป็นเสขาบุคคลกันคือผู้ที่ต้องเรียนอยู่เนี่ย ก็ต้องไปเป้าหมายแรกคือไปที่ความเป็นโสดาบันก่อน ก็คือต้องชนะศึกใหญ่ครั้งแรกให้ได้ก่อนคือละประหารกิเลสสังโยชน์สามให้ได้ซะก่อน แต่ท่านก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ากิเลสมันก็เก่งนะ มันก็หลอกให้ท่านเข้าใจไปว่าท่านสามารถชนะศึกครั้งแรกได้เป็นพระโสดาบันไปแล้ว ละกิเลสสังโยชน์สามไปแล้วแต่จริงๆแล้วกิเลสมันตลบหลังมันหลอก ท่านก็จะเกิดเป็นโสเดาขึ้นมา ซึ่งจริงแล้วไม่ได้ละประหารกิเลสสังโยชน์สามนะแต่คิดคิดนึกนึกเดาเอา แล้วเข้าใจว่าเราเป็นโสดาบันไปแล้วเราสามารถชนะศึกครั้งแรกได้แต่จริงแล้วกิเลสตลบหลังอ่ะ มันเข้ามาเขาเรียกว่า ทำให้เราหลงกล นะทำให้เราเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยบุคคลไปแล้วเป็นพระโสดาบันไปแล้วแต่จริงแล้วเป็นโสดา เพราะนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดเนี่ยต้องตรวจเช็คนะ ในเมื่อใครที่คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมขึ้นมาเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยเป็นพระโสดาบันเนี่ยให้ตรวจเช็คนะกับในพระไตรปิฎก ที่ผมได้พูดให้ฟังนะครับว่าพระพุทธเจ้านะได้บัญญัติไว้ว่าพระอริยบุคคล เป็นผู้มีอริยจิต เป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีก็แปลว่าอะไรฮะ ก็สอดคล้องกับในเรื่องของโลกุตระจิต8ในพระอภิธรรม มันพระโสดาบันเนี่ยจะต้องเกิดโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิต ซึ่งเป็นอริยจิตนั่นเอง และพระโสดาบันนะครับต้องเคยเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี ก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตในสัมมาสมาธิ เป็นไปตามกระบวนการนะในโสรถญาณญาณ16นะซึ่งในอรรถกถาได้แสดงเอาไว้นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่เตือนกันนะระมัดระวังสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมระมัดระวังนะครับกิเลสมันตลบหลังนะ มันก็ทำให้เราเข้าใจไปหลงไป มันทำให้เราเนิ่นช้าเนิ่นช้าไม่พอนะนอกจากหลงไปเนิ่นช้าว่าเราบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในแล้วเป็นโสดายังเป็นปุถุชน 100% ยังไม่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเลย แถมสิ่งที่มันทำต่อไปคือมันก็ทำให้คนที่หลงผิดเข้าใจผิดไปเผยแพร่สิ่งผิดๆนะให้แก่ กัลยาณมิตรทั้งหลาย เมื่อมันเผยแพร่สิ่งผิดๆนะให้กัลยาณมิตรทั้งหลายเนี่ย ก็มีส่วนในการทำพระสัทธรรมปฏิรูป มีส่วนในการกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราไป ขีดทับค่าทิ้ง อรรถกถาขีดทับค่าทิ้งพระพิธรรม นะซึ่งพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย มีสองส่วนนี้มาเพื่อเป็นลิ่มยัน ไม่ให้บุคคลที่เข้าใจผิดหลงผิดตามอำนาจของกิเลสตัณหาที่ตลบหลังเนี่ย และไปนำพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความขยายความกันเองตามอัตโนมัติ แล้วบอกว่าให้เชื่อเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะซึ่งฟังแล้วดูดีนะ ให้มีความเคารพในพระพุทธเจ้า แต่ไปปฏิเสธคำสาวกในส่วนของพระอภิธรรมอรรถกถา แล้วบางทีไปใส่ความนะครับนะพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อพระสอนผิด ไม่ควรเชื่อไม่ควรฟังในพระอภิธรรมในอรรถกถา มันกลับกลายเป็นว่าเป็นการกล่าวร้ายพระอริยะเป็นการทำอริยุปวาทนะ นอกจากจะกล่าวตู่พระพุทธเจ้าแล้วนะแสดงอัตโนมัติของตัวเองแล้วยังไปใส่ความนะพระอริยสงฆ์สาวกเป็นการทำอริยุปวาทซ้ำอีก มันก็เกิดวิบากกรรมสิฮะ วิบากกรรมนี้ก็จะไปขวางกั้นไม่ให้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยไปรู้ของจริงไม่สามารถจะไปเห็นมรรคผลนิพพานของจริงได้เพราะตัวเองเข้าใจผิดไปแล้วเกิดมิจฉาทิฏฐิไปแล้วเพราะกิเลสแทรกเข้ามาอาจจะเป็นวิปัสสนูกิเลสก็ได้นะหรือว่าเป็นกิเลส นะที่เป็นอวิชชาแทรกเข้ามาทำให้เราหลงไปนะว่าเราบรรลุธรรม แล้วก็ไปกล่าวตู่พุทธเจ้าแล้วก็ไปทำอริยุปวาทก็เกิดวิบากกรรมในการปิดกั้นไม่ให้ผู้นั้นน่ะ นะซึ่งหลงไปว่าตัวเองเป็นโสดาบันแต่จริงเป็นโสดานะเป็นปุถุชน 100% เนี่ย สามารถเข้าถึงความจริงในอริยสัจธรรม ในความเป็นโสดาบันได้จริงๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำไว้ดี นะว่า ตราบใดที่เรายังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ เป็นปุถุชนก็ดีเป็นพระเสขบุคคลก็ดีเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีก็ดีเนี่ย ชีวิตคือการเรียนรู้นะครับทั้งคุณและโทษของโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นปุถุชนถ้าไม่เรียนรู้เลยเนี่ย เราก็อยู่ในโลกใบนี้แล้วอยู่ในโลกแบบนี้แบบน่าสงสาร คืออยู่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่แบบ บอกไม่ได้เลยนะ ว่าจะมีโอกาสหลุดพ้นไปจากสังสารวัฏเนี่ยเมื่อไหร่อีกนานแสนนานยังไงเอาที่น่ากลัวคือมันไม่ได้เกิดในสุคติภพสุคติภูมิเท่านั้น บางภพบางชาติเนี่ยเป็นลงไปนรกในเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ไม่ใช่ว่าทุกภพทุกชาติเราจะมาเกิดเป็นมนุษย์นะนั่งฟังธรรมะอย่างนี้ไม่ใช่นะหรือไปเสวยสุขในเทวโลกไม่ใช่นะ ซึ่งส่วนมากเลยอ่ะมันจะลงต่ำ นะสังเกตดูได้นะคนที่มีศีลห้าไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยโดยมาก นะ น้อยที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการเรียนรู้ในสังสารวัฏ แม้แต่ถ้าใครประพฤติปฏิบัติธรรมไปบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นะเป็น อริยบุคคลขั้นต้นเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นเสขาบุคคลนะยังต้องเรียนรู้ต่อไปนะเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้คุณและโทษ นะของการเกิดเนี่ย นะเพื่อจะทำให้ฉลาดขึ้นนะสั่งสมส่วนของสมาธิปัญญาฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น พระโสดาบันเนี่ยถึงแม้ความทุกข์ในใจน้อยกว่าปุถุชนมากๆนะ แต่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ เพราะมันยังมีราคะโทสะ ใช่ไหมซึ่งเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำอยู่ มันก็ยังมีความทุกข์จากเรื่องของการครองเรือน ของการมีคู่ครองการมีครอบครัวบุตรหลาน ซึ่งก็จะต่างจากนะครับผู้ที่ละ นะถอยห่างนะออกจากราคะโทสะอย่างพระสกิทาคามีพระอนาคามี ซึ่งท่านก็จะปลอดโปร่งนะมีความโล่ง นะจาก อะไรอะ ความรบกวนนะจากราคะโทสะเงี้ยเป็นต้น นะเพราะฉะนั้น นี่คือการเรียนรู้ชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นปุถุชนไม่ว่าเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นนะพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี ยังเป็นผู้เรียนรู้อยู่ยังเป็นเสขาบุคคลผู้เรียนรู้อยู่นะครับ เราต้องเรียนรู้ทั้งคุณและโทษ มันหลายอย่างเนี่ยอย่าไปเร่งชีวิตมากเกินไปแต่เรียนรู้กับมัน ปุถุชนก็เรียนรู้ถึงความทุกข์ความเจ็บปวด นะของสิ่งที่เราปรารถนาเราปรารถนาความสุขแต่ทำไมชีวิตเราพบแต่ความทุกข์ เพราะว่าเรามีโลภะโทสะโมหะอยู่เต็มๆเลย ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เต็มๆเลย พระโสดาบันถึงแม้มีความทุกข์น้อยแต่ก็ยังมีความทุกข์นะ นะจากการครองเรือนจากราคะโทสะโมหะก็ยังมีอยู่ ยังมีความทุกข์จากการครองเรือนจากการมีความรัก นะพระสกิทาคามีก็มีความทุกข์นะถึงแม้จะลดน้อยจากพระโสดาบัน พระอนาคามีก็ยังมีความทุกข์อยู่นะ ยังมีสังโยชน์เบื้องสูง5ประการยังไม่ถึงนะความบริสุทธิ์หมดจดก็ยังมีความทุกข์ของท่านอยู่ ที่ละเอียดอ่อนอยู่ในจิตใจของท่านถึงแม้ท่านจะมีความสุขที่ประณีตก็ตามนะแต่ก็ยังมีความทุกข์หลงเหลืออยู่ พอท่านปรารถนานะเมื่อไหร่จะบรรลุอรหันต์ นะเมื่อไหร่จะถึงนิพพานนั่นเองนะเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่ ในสถานะไหนเป็นปุถุชนอริยะบุคคลขั้นต้น นะครับไม่ว่าเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีเนี่ย ล้วนต้องเรียนรู้ ทั้งคุณและโทษของโลกจนกระทั่ง ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น นะครับศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์ครบ เป็นพระอรหันต์นะครับก็จะเป็นอเสขบุคคลจบการเรียนรู้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ